กางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆเป็นส่วนใหญ่เลยนะสีดำสี super black midnight ก็จะมีปนมาด้วยและทุกๆสีก็จะมีปนปนปนกันมานะครับถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยกางเกงยีนลีวายเนี่ยนะฮะรุ่นยอดนิยมที่สุดก็คือรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะในอดีตนะฮะก็จะก็จะใช้ในกลุ่มคนขายแรงงานนะฮะจากกางเกงชนชั้นแรงงานสู่ตำนานกางเกงยีนแฟชั่นจนทุกวันนี้นะฮะเมื่อก่อนนะจะใช้ในกลุ่มคนขายแรงงานหรือ กลุ่มข้าราชการเป็นพลเรือน หรือว่ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่กระจายในสมัยนั้นนะต้องใช้ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้มานำเสนอให้ดูด้านหน้าและด้านหลังซึ่งเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะกางเกงยีนตัวนี้เข้มกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกๆคนดูรายละเอียดต่างๆกับกางเกงตัวนี้นะฮะว่ามีความสวยงามและก็ครบสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูป้าย Red Tab กันนะป้าย Red Tab จะสกรีนสองหน้านะฮะ Red Tab ยุคหลังๆของ ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะสกรีนสองหน้านะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูป้ายประเก็นกันนะครับป้ายประเก็นขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ เลขหลังกระดุม สี่หกสี่เก้า นะฮะขนาดวัดจริงเอวสามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้วงานอียิปต์นะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าท่านไหน มีความต้องการที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเนี่ยงานปลายขานะฮะงานปลายขาจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวผ้าฟอกเดิมๆนะฮะสภาพกับราคาของกางเกงตัวนี้นะครับผมรับประกันได้เลยว่า คุณภาพของกางเกงเกินราคาอย่างแน่นอนนะฮะเนี่ยฮะปลายขาด้านนี้ก็เช่นกันนะฮะก็จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยวเช่นกันนะฮะครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆได้นะฮะดูแลกันดุจญาติมิตรนะครับทุกคน เนี่ยนะดูด้านนอกแล้วก็มาดูด้านในกันจะเป็นตะเข็บริมโพ้งนะฮะทุกคนด้านในจะเป็นตะเข็บริมโพ้งสามารถรีดเปิดตะเข็บได้เลยนะฮะใครที่เล่นตะเข็บนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดป้ายต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้าย Red Bat ที่เป็นแถบสีแดงนี่หรือป้ายค้างคาวแดงนะฮะแล้วก็กระเป๋าด้านในสายสกรีนฉลองร้อยปีป้ายแคร์อะไรต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์แบบจริงๆฮะงานจะเป็นงานกระดุมนะครับงานลีวาย ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปเลยนะยุคหลังๆมานะฮะ ถ้าในอดีตมีนะจะเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆจะมีงานซิปอยู่บ้างนะฮะถ้าร้านไหนมีหรือว่าช็อปไหนมีตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเกินเอื้อมหรือสูงสุดเอื้อมก็ว่าได้นะฮะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนมีตังค์ที่จะซื้อก็หลักแสนครับผมถ้ามีงานวินเทจยุคเก่าๆเป็นงานซิปลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง นี่คือสกรีนฉลองร้อยปีสกรีนเพื่อการันตีว่าลีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีนั่นเองนะฮะทุกคนลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะกับทางแอดมินของเรานะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการนะฮะมีแต่ ลูกๆหลานๆนะที่ทำกันที่ร้านนี้นะฮะสบายใจได้ครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วโดยส่วนใหญ่นะฮะจากทางร้านของเรานะฮะโดยส่วนใหญ่ก็กลับมาอุดหนุนเราอีกเป็นประจำเพราะว่าลูกค้ามีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะฮะที่ได้รับสินค้าจากทางร้านของเราแล้วแต่ผมเองก็มีความดีใจที่ลูกค้ามีความพึงพอใจนะก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้หวังว่าคงมีโอกาสได้รับใช้กันไปนานๆนะครับทางร้านของเราหรือช่องทางการติดต่อสั่งซื้อของเราก็เปิดมายาวนานพอสมควรนะครับสามารถการันตีได้ว่าเราอยู่ได้อย่างมั่นคงและจะอยู่ กันยาวๆอีกต่อไปนะครับผมนี่นะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว งานกระดุมนะงานกระดุมก็แล้วแต่มาตรฐานของผู้ผลิตแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันบางประเทศนะฮะอย่างเช่น เอว สามสิบแปดเหมือนกันมีกระดุมอยู่แค่สามเมตรนะฮะบางประเทศก็จะมีสี่เมตรถึงห้าเมตรนะฮะไม่นับเม็ดบนนะฮะที่พูดนี้คือไม่นับเม็ดบนเม็ดบนนี่คือตายตัวมีหนึ่งเม็ดตายตัวนะฮะเม็ดล่างเนี่ยนะหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเช่นตัวนี้มีอยู่สี่เม็ดนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่มาตรฐานของผู้ผลิตแต่ละประเทศนั่นเองนะฮะก็อาจจะแตกต่างกันออกไปบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า